สวัสดีครับผม คลิปนี้เดี๋ยวมาแนะนำนะครับ กริ่งมงคลนิมิตหลวงพ่อแม้นวัดหน้าต่างนอกนะครับ จัดสร้างปีห้าหนึ่ง เป็นกิ่งพระกิ่งรุ่นแรกนะครับของหลวงพ่อ องค์นี้เรียกว่าพระกริ่ง มงคลนิมิต เป็นองค์พิเศษนะครับ เป็นก้นเงิน หมายเลข ต้องดูแบบนี้นะครับผม เป็นหมายเลขหกสิบครับผมมีจาน จำนวนสร้าง อ่าผม ไม่แน่ใจนะครับผม แต่ว่าองค์นี้เป็นองค์พิเศษ เป็นองค์พิเศษ ที่เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ปีหกสี่เนี่ยครับ หลวงพ่อ ท่านนำออกมาให้บูชาเป็นกรณีพิเศษ เพื่อหารายได้ในการจัดสร้าง หลวงพ่อจงองค์ใหญ่นะครับ ที่วัดหน้าต่างนอก ถามว่าพิเศษยังไง เป็นพระกิ่งที่สร้างตั้งแต่ปีห้าหนึ่ง แต่หลวงพ่อท่านเก็บเอาไว้นะครับ เป็นส่วนตัวของท่าน เก็บไว้ที่ตู้เซฟของวัด ในตู้เซฟเก็บเงินนะครับ เก็บไว้แค่สี่องค์ แล้วเพิ่งนำเอามาออกให้บูชาเพื่อหารายได้อย่างที่บอกไปนะครับ สี่องค์ที่นำมาออกให้บูชาครับ เป็น เป็นแบบนี้หมดเลยนะครับ เป็นเนื้อเงิน อ่า ก้นเงิน เนื้อโลหะ เป็นโลหะผสมนะครับ แต่เป็นก้นเงิน โลหะเนี่ยก็จะเป็นโลหะ เป็นชนวนเก่าทางวัดหน้าต่างนอก และเกจิอาจารย์อื่นๆนำมาผสมกันนะครับ ดูเนื้อหานะครับ เป็นลักษณะของโลหะผสม ก้นเงิน หมายเลขหกสิบ สี่องค์นะครับ ที่หลวงพ่อนำมาให้เปิดบูชาในวันนั้นนะครับ มีหมายเลขยี่สิบแปด ห้าสิบสาม หกสิบ คือองค์นี้นะครับ แล้วก็อีกหมายเลขหนึ่งคือหมายเลขแปดสิบเจ็ด หลวงพ่อท่านเก็บไว้นานเป็นสิบปีเลยนะครับ จนถึงปัจจุบัน เรียกได้ว่าเป็น signature เลยนะครับ วันนั้นถ้าใครได้ในสี่องค์นี้ไปเนี่ยผมถือว่าสุดยอดจริงๆครับ เป็น signature เลย หายากสุดๆครับ ปกติเนื้อเงินก้นเงินก็หายากอยู่แล้วนะครับ แต่องค์นี้แต่สี่องค์ที่นำมาให้ร่วมในทำบุญวันนั้น ถือว่าพิเศษสุดจริงๆ เรียกได้เป็นองค์ในตู้เซฟของวัดเลยนะครับ มีแค่สี่องค์เท่านั้น หมายเลขก็ตามที่บอกไปนะครับ โอเค ผมให้เป็นข้อมูลไว้เผื่อในอนาคตนะครับ จะได้มีข้อมูลกัน โอเค ขอบคุณครับ